สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวจากอรรถกถาชาดกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมาก คือเรื่องสุวรรณกักกฏกกะชาดก หรือที่เราอาจจะเรียกง่าย ๆ ว่าตำนานปูทองยักษ์นะครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่แสดงถึงบารมีของพระโพธิสัตว์นะคะ แต่ก็มีตัวละครอื่นที่เด่นมากๆด้วย
ใช่ครับ ที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก็น่าสนใจ คือพระพุทธเจ้าท่านทรงเล่าเรื่องนี้ที่วัดพระเชตวันเกี่ยวกับอุบาสิกาท่านหนึ่งที่เพิ่งช่วยสามีจากโจรมา ด้วยความซื่อสัตย์และก็คำพูดของเธอนี่แหละครับ
แล้วพระองค์ก็เลยระลึกถึงอดีตชาติ ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็เคยใช้ความดีกับปัญญาช่วยคนอื่นแบบนี้เหมือนกัน
ถูกต้องครับ ทีนี้เรื่องในอดีตชาติที่พระองค์เล่าเนี่ยเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งสำคัญเลย
ใช่ค่ะ ระหว่างพระโพธิสัตว์ ที่ตอนนั้นเกิดเป็นพญาช้างนะคะ กับปูทองตัวใหญ่มากๆเลย อยู่ในสระน้ำชื่อกุลีรัตตะ แถวป่าหิมพานต์
สระปูนี่เอง ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับสระนี้ขึ้นชื่อเลยว่าอันตราย เพราะมีปูทองตัวเนี้ยใหญ่ขนาดเขาว่าเท่าลานนวดข้าวเลยนะ
โหใหญ่มากจริงๆค่ะ แล้วก็ไม่ได้อยู่เฉยๆด้วยนะ คอยดักจับช้างที่ลงไปกินน้ำอะค่ะ กินเป็นอาหารเลย
ทำให้พวกฝูงช้างนี่กลัวกันมาก ไม่มีใครกล้าลงไปกินน้ำในสระนั้นเลยครับ กลัวโดนจับกิน
สถานการณ์ตึงเครียดเลยนะคะนั่น
แต่พระโพธิสัตว์ของเราตอนนั้นเป็นพญาช้างหนุ่ม รูปร่างงามสง่า แล้วก็มีกำลังมาก พอท่านโตขึ้นท่านก็ตั้งใจเลยว่าจะต้องจัดการปูยักษ์ตัวนี้ให้ได้
ถึงแม้ว่าพ่อของท่านที่เป็นพญาช้างเหมือนกันจะห้ามไว้ก่อนด้วยความห่วงก็ตามนะคะ
ใช่ครับ แต่ท่านก็มุ่งมั่นมาก ทีนี้ความน่าสนใจอยู่ตรงแผนการครับ ท่านไม่ได้บุกเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือท่านสอบถามข้อมูลก่อนเลยว่า ปกติแล้วเนี่ยปูทองมันจับช้างตอนไหนกันแน่
แล้วได้ความว่าไงครับ
ก็ได้ความว่ามันมักจะลงมือตอนที่ช้างกำลังจะก้าวขาขึ้นจากสระนะคะ
อ๋อ ตอนเผลอ ตอนกำลังจะขึ้นฝั่งนี่เอง
ประมาณนั้นค่ะ ท่านก็เลยวางแผน ให้ช้างตัวอื่นๆในฝูงเนี่ยลงไปกินน้ำให้เรียบร้อยก่อน แล้วรีบขึ้นฝั่งไปเลย
ส่วนท่านเองจะเป็นคนคอยดูเชิงอยู่ข้างหลัง แล้วก็ขึ้นเป็นตัวสุดท้าย
ถูกต้องค่ะ เป็นการเสียสละแล้วก็วางแผนอย่างดีเลย
แล้วพอถึงตอนเผชิญหน้าจริง ๆ เหตุการณ์ก็เป็นไปตามที่คาดไว้เลยครับ คือขณะที่พญาช้างกำลังจะก้าวขาขึ้นจากน้ำนั่นแหละ
ปูทองก็โผล่มาเลย
ใช่ครับโผล่พรวดขึ้นมา แล้วก็ใช้ก้ามใหญ่ ๆ ของมันเนี่ยหนีบขาพญาช้างไว้แน่นเลย เหมือนคีมเหล็กเลยครับ
โห น่ากลัวมากค่ะ แล้วช้างตัวอื่นล่ะคะ
ช้างตัวอื่นที่อยู่บนฝั่งพอเห็นแบบนั้นก็ตกใจสิครับ ร้องเสียงดังลั่นเลย แล้วก็แตกกระเจิงหนีเข้าป่าไปหมดเลย
แม้แต่นางช้างพังที่เป็นคู่ใจของท่าน ตอนแรกก็ตกใจเหมือนกัน ทำท่าเหมือนจะหนีไปด้วย
จังหวะนั้นเองครับที่พญาช้างท่านเปล่งเสียงออกมา เป็นคาถาแรก วิงวอนนางช้างพร้อมกับบรรยายลักษณะปูไปด้วย
ท่านว่ายังไงบ้างคะคาถาแรก
ท่านบอกว่าปูตัวนี้เนี่ย สิงคีมิโค คือมีเขาเหมือนทองคำซึ่งก็คือก้ามนั่นแหละครับ แล้วก็อายตะจักขุเนโต มีตายาว หนังก็แข็งเหมือนกระดูก ไม่มีขนเลย แล้วท่านก็วิงวอนว่าน้องหญิงที่รัก อย่าเพิ่งทิ้งพี่ไปตอนนี้เลยนะ
อือหือ เป็นคำขอที่ สะเทือนใจนะคะคำว่าสิงคีที่แปลว่ามีเขาเนี่ยอรรถกถาก็อธิบายว่าหมายถึงก้ามทั้งสองนั่นแหละค่ะที่ใช้หนีบทำร้ายได้เหมือนเขา เป็นการร้องขอความภักดีในยามคับขันจริง ๆ
แล้วนางช้างพังทำยังไงต่อครับ
พอได้ยินคำร้องขอของพญาช้าง นางช้างก็ได้สติค่ะ คือจากที่กำลังตกใจก็หันกลับมาเผชิญหน้าเลย
กลับมาช่วย
ใช่ค่ะ แล้วก็กล่าวตอบเป็นคาถาที่สอง เป็นคำมั่นสัญญาที่หนักแน่นมาก บอกว่าจะไม่ทิ้งพญาช้างไปแน่นอน ท่านเป็นที่รักยิ่งกว่าแผ่นดินทั้งผืนที่มีทะเลล้อมรอบเสียอีก แล้วก็ปลอบให้พญาช้างคลายกลัวด้วย
โอ้โห คำพูดนี่ทรงพลังมากนะครับ
มากค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนเลย ไม่ใช่แค่ให้กำลังใจนะคะ แต่เป็นการแสดงความภักดีสูงสุด แล้วนางช้างก็ไม่ได้หมดหวัง แต่ใช้สติปัญญาคิดต่อว่าจะช่วยยังไงดี
คิดหาทางช่วย
ใช่ค่ะ นางช้างตัดสินใจว่าจะลองใช้วิธีเจรจาดู ลองพูดกับปูทอง
เจรจากับปูเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ก็น่าทึ่งนะคะ นางช้างก็เลยหันไปทางปูทอง แล้วก็พูดด้วยเสียงหวานเลยค่ะ เป็นคาถาที่สาม
แล้วพูดว่าอะไรครับ ยกยอปูเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ยกยอแบบสุดๆเลย บอกว่าท่านกะกดกะกะผู้ประเสริฐ ท่านนี่เป็นยอดปูในทุกแหล่งน้ำเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรแม่น้ำคงคายมุนา หรือแม่น้ำไหนๆก็ไม่มีปูตัวไหนจะยิ่งใหญ่เท่าท่านอีกแล้ว ได้โปรดเถอะปล่อยสามีของข้าด้วยเถิด อะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห ใช้ไม้อ่อนเข้าสู้เลย
ได้ผลด้วยนะคะ กลยุทธ์นี้ คือการยกยอปูให้รู้สึกว่าตัวเองเหนือกว่าใคร บวกกับเสียงเพราะๆของนางช้างทำให้ปูทองมันเคลิ้มค่ะ
เคลิ้ม
ใช่ค่ะ ในอรรถกถาใช้คำว่า ถือนิมิตในเสียงหญิง คือหลงในเสียงหวานๆนั่นแหละค่ะ เพลินกับคำชมจนเผลอ เผลอคลายก้ามที่หนีบขาพญาช้างไว้ออกนิดนึงแบบไม่รู้ตัว
จังหวะนี้แหละ
ใช่เลยค่ะพญาช้างรู้สึกได้ว่าก้ามมันคลายออกแล้ว
ก็เลยไม่รอช้ารีบดึงเท้าออกจากการหนีบแล้วก็
แล้วก็ใช้เท้าหน้ากระทืบลงไปเต็มแรงเลยค่ะ กลางหลังปูกลางกระดองเลย
โป๊ะเดียว
เสียงดังสนั่นเลยค่ะ กระดองแตกละเอียดปูทองตายตรงนั้นเลย
สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วพวกช้างที่หนีไปล่ะครับ
พอเห็นว่าปลอดภัยแล้วก็วิ่งกลับมากันใหญ่เลยค่ะ แล้วก็มารุมกระทืบซ้ำอีก
อ้าว ซ้ำเติมอีก
ค่ะ ส่วนก้ามใหญ่ๆสองข้างของปูทองเนี่ย มันกระเด็นหลุดลอยไปตามน้ำเลยค่ะ
จบเรื่องปูทองไป แต่มีเรื่องก้ามต่ออีกนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
มีเกร็ดเล็กน้อยค่ะ น่าสนใจดี คือก้ามข้างหนึ่งเนี่ยลอยไปถึงทะเลเลย มีกษัตริย์กลุ่มหนึ่งไปเจอเข้า เลยเอาไปทำเป็นตะโพนชื่ออนิคมุตทิงคะ
ตะโพนจากก้ามปู
ใช่ค่ะ ส่วนอีกก้ามพวกอสูรไปเก็บได้ เอาไปทำเป็นกลองชื่ออลัมพระเพรี
กลองของอสูร
ค่ะ แต่ต่อมาภายหลังเนี่ยท้าวสักกะหรือพระอินทร์ไปรบชนะพวกอสูร ก็เลยยึดกลองใบนี้มาได้ ก็เป็นเรื่องที่แสดงผลกระทบต่อเนื่องไปอีกนะคะ
น่าสนใจครับ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ทีนี้พอกลับมาที่ปัจจุบัน พระพุทธเจ้าท่านสรุปเรื่องนี้ยังไงครับ
ท่านก็ทรงเชื่อมโยงตัวละครในอดีตกับปัจจุบันค่ะ ตรัสว่านางช้างพังผู้ซื่อสัตย์และมีปัญญาในวันนั้น ก็คืออุบาสิกาที่เพิ่งช่วยสามีจากโจรมานี่เอง
อ๋อ ก็คือคนเดียวกันกลับชาติมาเกิด
ใช่ค่ะ ส่วนพญาช้างโพธิสัตว์ก็คือพระองค์เอง
แล้วพอท่านแสดงธรรมเรื่องนี้จบลง อุบาสกกับอุบาสิกาที่เป็นต้นเรื่องก็ได้บรรลุธรรมเลย
บรรลุโสดาปัตติผลค่ะ ซึ่งก็คือการเข้าสู่กระแสธรรมขั้นแรก ได้ดวงตาเห็นธรรมนั่นเอง
เป็นผลจากการได้ฟังธรรมเรื่องนี้นี่เอง
ค่ะ เรื่องนี้เลยให้ข้อคิดชัดเจนมากทั้งเรื่องอานิสงส์ของความซื่อสัตย์ความภักดีนะคะ ความกล้าหาญด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือพลังของสติปัญญา การใช้คำพูดการเจรจาต่อรองอย่างที่นางช้างทำ
พลิกสถานการณ์ได้เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ย้ำเรื่องกฎแห่งกรรมด้วย ว่าการกระทำในอดีตมันส่งผลถึงปัจจุบันจริงๆ
เป็นชาดกที่ให้แง่คิดครบถ้วนจริง ๆ ครับ ทั้งเรื่องความรัก ความภักดี ปัญญาการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับ ให้ลองไปคิดกันต่อ
ค่ะคำถามอะไรคะ
ว่าพลังของความภักดีคำพูดที่ออกมาจากใจจริง แล้วก็ปัญญาในการสื่อสารเนี่ย มันมีอานุภาพมากพอ ที่จะช่วยเราให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะแย่มากๆ หรือเอาชนะอุปสรรคที่ดูใหญ่เกินกำลังของเราไปได้จริงๆไหมครับ
อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะ